Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWAT RBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ใน แมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า A Universal Time นั่นเองนะครับผมนะก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทาง dev ได้ทำการอัปเดตมาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Space ตัวแรกนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า The Knight นั่นเองนะ จากเกม Hollow Knight นะครับผมนะก็โอเคมา ส่วนวิธีการได้ตัว The Knight นะครับผมเราต้องอ่าห้ามมี stand นะครับใช้ stand ในการใช้มันนะครับผมนะซึ่งมันไม่ใช่เป็นไอเทมเกิดครับ แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่ให้เราไปคลิกตรงนั้นเลยทีเดียวเชียว ก็รู้รู้กันอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ นี่ตรงบ่อน้ำพุของอ่า The Knight เลยนะ ให้เราเดินไปข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่คุณจะเห็นก้อนอ่าก้อนหินดำๆตรงนี้นะครับเขาอ่าแอดมินเขาเรียกไอเทมนี้ว่าเป็นอ่า memorial นะครับ หรือความทรงจำนั่นเองนะ ก็อ่าถ้ามี stand เนี่ยหรือว่ามี space อื่นอยู่เนี่ยจะไม่สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ จะไม่สามารถคลิกได้นะ ต้องเป็นอ่า no stand เท่านั้นเนี่ยแบบไม่มี stand อะไรเลยนะ เป็น human ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคให้เรากดคลิกไปตรงก้อนหินตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ คลิกไป พอคลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะจอดำใช่ไหมแล้วเราก็จะจอดำนั่นแหละ เออเนาะ แล้วแล้วมันก็จะวาร์ปเรามาอ่ายันที่อื่นนะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับผม ก็โมเดลสำหรับตัว The Knight ก็จะประมาณนี้เลย เป็นตัวเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวในเซิร์ฟ V ดีกว่านะครับ ถ้าเรามารีวิวในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะชิปหายเอานะครับ โอเค ไป เราไปเซิร์ฟ V กันดีกว่าโอเคสำหรับโมเดล Space อ่า The Knight นะครับผมหน้าตาก็จะตัวเล็กประมาณนี้เลยเนาะตาดำๆตัวขาวๆผ้าคลุมสีเทาๆนะแล้วก็ดาบเหมือนอัศวินที่มันแหลมๆนะครับ <laughs> นะครับผมนะ ผมก็บอกวิธีการได้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวของรีวิวตัวนี้กันดีกว่าว่าอะไรยังไงบ้างเนาะโอเค ทุกคนเห็นไอ้รูปอ่าคล้ายๆหัวหัวแบบมนุษย์ต่างดาวด้านซ้ายบนไหมอ่ามันจะมีทั้งหมดห้าหัวนะครับผมมันจะเป็นอ่าเหมือนพลังชีวิตนะครับผมนะโอเคอ่าไหนลองตีมาสิมารู้สึกว่าถ้าใช้ stand ตีอ่ะมันจะเขาเรียกว่านะกว่าจะลดอ่ะนะแต่ถ้าเป็นพวกหมัด heavy หนักๆหน่อยอย่างเช่นตัว R ของไวสนิกเมื่อกี้เนี่ยตัวสับเมื่อกี้เนี่ยอันนี้หายไปหลอดหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น The Knight มาฟันกันเองเนี่ยคือมันลดไปไวมากเพราะว่า damage มันแรงพอสมควรนะครับผมเอาลองลองกด skill ตัว E ใส่สิอ่ะ skill ตัว E อ่ะตัว E อ่ะขอตัว E ไม่ตัว E อ่ะเออตัว E เห็นไหมทุกคนลองสังเกตดูนะครับ skill ตัว E นะครับไม่ลดเลยแทบจะไม่ลดเลยดีกว่า ถ้าไม่โดนหมัด Heavy Punch นะครับ เห็นปะถ้าไม่โดน Heavy Punch น่ะมันมันก็ลดยากอยู่นะ แต่ถ้าโดนน่ะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะโอเค ก็เราบอกเรื่องอ่า เอช พี ของตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิว skill ของมันดีกว่าอ่าไม่เอา skill สิเอาคลิกซ้ายก่อนเป็นการตีธรรมดาเนาะคลิกซ้ายของตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับเป็นการเอาดาบมาฟันเนาะซึ่ง hitbox ไม่ค่อยโดนเลยโอเค damage ทีละสามสิบครับถือว่าแรงว่าและทำไมมันตีทีนึงโคตรแรงอึ๊บอึ๊บ โอ้ภาพสั่นโอเคเดี๋ยวทุกคน skill Q กับ E เนี่ยจะเป็นการเอ่อขึ้นบนขึ้นบนนะก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงตีดาบอ่าตัว E จะเป็นการตีผู้เล่นแล้วก็ขึ้นฟ้าเด้งขึ้นฟ้าแบบนี้เห็นปะ นี่เมื่อเราเงยหน้าเท่านั้นนะแต่ถ้าเราก้มลงจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมแบบนี้มันก็จะไม่ลอยนะครับ damage อุ้ยหกสิบด้วยมี critical ด้วยเหรอเจ๋งจัด นะครับ นี่แบบนี้นะครับเออแล้วถ้ามันเต็มหลอดมันทำอะไรได้นะเดี๋ยวดูแป๊บ เต็มหลอดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ <coughs> ส่วน skill ตัว R เป็น skill โฟกัสครับแล้วก็อีกมันมี R R แบบกดคลิกรอบเดียวแล้วก็ R โฟกัสนะเดี๋ยวเราเอาแบบตัว R รอบเดียวก่อนตัว R รอบเดียวจะเป็นการยิงอะไรออกไปออกจากลูกตาประมาณนั้นอ่ะไม่รู้ลูกตาหรือปากนะนี่แบบนี้ครับตัว R เห็นไหมจะเป็นการปล่อยเลเซอร์อะไรไม่ไม่ใช่ปล่อยเลเซอร์ปล่อยแสงอะไรออกไปนะครับแล้วก็ทำ damage ให้กับผู้เล่นด้วยเห็นไหม แล้วก็ไอหลอดด้านซ้ายที่เราสะสมมาเมื่อกี้มันก็จะลดลงด้วยนะครับ ส่วนตัว R ก็จะเป็นโฟกัสแบบนี้กดค้างไว้นะเห็นไหมไม่รู้มันโฟกัสไปเพื่ออะไรอ๋ออาจจะชาร์จแล้วก็ยิงก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าผมรีวิวผิดๆไงก็ขออภัยด้วย โอเค ส่วน skill ตัว C ก็จะเป็น skill dash แบบนี้เลย นี่เห็นไหม dash ได้แป๊บเดียวเองนี่ กระโดด dash ปะวะ เออเอ้ยได้อยู่นิดนึงถือว่า dash เร็วนะแต่ว่าไม่ได้เร็วขนาดที่ว่าหนีคนอื่นได้นะ โอเคป่ะเห็นไหม เลือดเรารีด้วยดูดิทุกคนเลือดเรารีครบตอนไหนวะเนี่ยไม่ได้สังเกต ส่วน skill ตัว Z เนี่ยจะเป็นการ จะเป็นการพุ่งนะใช่จะเป็นการพุ่งนั่นเอง เป็นการพุ่งยาวมากเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเรามา test ตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะพุ่งไกลพอสมควรนะสำหรับตัวนี้นะครับ ถือว่าเหมือนแบบเหมือนเขาแจกตัวฟรีนะตัวนี้เจ๋งอยู่นะ โอเค อ๋อ กดตัว Z ค้างนะต้องกดค้างให้มันเต็มหลอดนะคนดูหนึ่งสองสามกด Z ค้างนะฮึบเห็นไหมมันจะมีนี่ อ่าคริสตัลตามหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอันนะแล้วเรากดปล่อยไปเว้ย หนึ่งสองสามปึ๊บเห็นไหม มันจะพุ่งไปเรื่อยๆครับถ้าเราอยากจะกดหยุดเนี่ยหยุดแบบกลางทางกด Z อีกรอบหนึ่งครับจะเป็นการหยุดเห็นปะ เฮ้ยมันไปได้เรื่อยๆเลยเหรอเดี๋ยวลองกลับสิเนี่ยคือมัน cooldown เร็วมากนะดูดูดู เนี่ย cooldown โคตรเร็วอะไปแล้วจ้ากลับจุดเดิม เฮ้ยยึบอุ้ยถึงด้วยอย่างไกลนี่โอเค แล้วก็ skill เอ่อรู้สึกว่าจะไม่มี skill แล้วมีแต่เหลืออีก อ่าเขาเรียกว่านะ movement หนึ่งก็จะเป็นอ่ากระโดดนั่นเองนะกด spacebar ค้างแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการ อ๋อ spacebar จะเป็นการเอ่อถ้าเรากด spacebar ค้างนะจะเป็นการโดดสูงเว้ยปุ๊บนี่ถ้าเรากดรอบเดียวอ่ะมันก็โดดแค่นี้ใช่ไหมเห็นไหม แต่ถ้าเรากด spacebar ค้างไว้เนี่ยแบบนี้หนึ่งสองสามจะเป็นการกดค้างแล้วก็โดดสูงไว้ดูดูเบสนี่กระโดดสูงกว่าผู้เล่นธรรมดาน่าจะถึงเสาไฟด้วยแหละ ฮึบนี่ถึงยิงด้วย ถ้าเรากดค้างบินไปแล้วรอบนึงเนี่ยปุ๊บแล้วกด spacebar แล้วกด spacebar อีกครั้งเนี่ย เดี๋ยวนะฮึบฮึบจะเป็นการใช้ปีกเหมือนแบบ double jump นะครับฮึบฮึบเห็นปะ ถือว่าแจ่มมากเลยนะ นี่เลย โอเค skill มันก็ไม่ได้เยอะมากครับ มันก็มีประมาณนี้แหละเนาะ ก็สำหรับตัว The Knight นะ ก็บอกวิธีการทำอะไรไปเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันที่หายไปนานประมาณ ห้า วันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย